คำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบพระคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีแฟนช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มาเจอนะภาคเย็นๆนะ ภาคแลงๆของวันที่ 20 เดือนธันวาคม 2568 มาเจอกันนะครับ ภาคเย็นๆนะ สำหรับวันนี้นะครับ โอ้ย เว้าไทยแหมพี่น้องนะครับ ตามสไตล์ของบ่าวเหิมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เว้าภาษาไทยปนภาษาอีสานเฮานี่แหละนะครับ จั่งใดก็ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ เป็นสไตล์ เป็นแนวทาง เป็นแบบว่าที่ว่าเว้าแบบภาษานะ ภาษาบ้านๆเฮาปนภาษาไทยเล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลางเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จั่งใดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ หาลางเทื่อมันออกไปทางจั่งใดล่ะ <laughs> นะครับ ออกแนวทางที่ว่าออกขำๆจักหน่อยนึงนะฮะ ก็บ่ว่ากันนะครับ พูดไทยไม่แข็งแรงอย่างว่านั่นแหละนะครับ เอา ก็จั่งใดก็ตามภาษาคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ไทยบ้างลาวบ้างนะ ปนกันไปจั่งซี้ล่ะนะครับ ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ให้ด้วยนะครับ โอ้ย ให้ด้วย เพิ่นว่า <laughs> นะครับ โอ้ย จั่งซี้ล่ะ คันอันเนี้ยมันเด็กออกกระเทินแม่ ออกเปิ้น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 ออก พอเป็นตาฮักตาฮักนี่ล่ะ <laughs> นะครับ ก็ต้องขออภัยนะ สำหรับพี่สำหรับน้อง บางเทื่อบางทีเนาะ ก็เว้ายอม ก็ยอมรับอยู่ดอกนะครับ เป็นภาษาอีสานนะครับ ปนภาษากลางนะครับ โดยที่บ่ ภาษากลางก็บ่ค่อยแข็งแรงเท่าใดนะครับ คันแม่นเรียนหนังสือก็แม่นตกภาษาไทยล่ะไปนะครับ <laughs> นะครับ เอา ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ มันก็ภาคพื้นเฮาเนาะ ไปนั่งเว้าอยู่ในทางภาคใต้เฮาก็ได้เว้าภาษาใต้ ภาษากลางอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาอยู่นั่งอยู่อีสานนี่ก็จักสิว่าจั่งใด หาลางเทื่อมันก็ลวงภาษาใต้ เอ้ย ลวงภาษากลางนำครับ บางเทื่อบางทีก็ได้ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ไม่ว่ากันนะครับ จั่งใดก็ว่ามีแนวทางจั่งใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปมาได้นะพี่น้อง ด้วยความสุภาพกันแล้วกันนะครับ มีข้อติชม มีข้อแนะนำอิหยังก็ได้นะพี่น้องเนาะ แบบบางคนก็คอมเมนต์มาแบบในความที่บ่ดีจั่งซี้ก็ โอ้ย บ่กลับบ่ไปท่าปานใดเนาะ ไม่ให้กำลังใจกันเลยนะครับ แต่ว่าเขียนคือจั่งผู้หญิงนี่แหละ เขียนเพิ่นเสียอ้างหน้าผู้หญิง ผู้หญิงเฮาก็ป้าเป็นไปได้ ใส่คำลงท้ายว่าคะว่าขาอยู่ แต่ว่าชื่อบ่ชื่อผู้ชายคักคัก <laughs> ชื่อเจ้าของเฟซนั่นแหม ชื่อเจ้าของ ช่อง ชื่อเจ้าของข้อมูล ชื่อเจ้าของที่เพิ่นคอมเมนต์มาพี่น้อง เอาจั่งใดก็ถือว่าอาชีพเดียวกันนะพี่น้องเนาะนะครับ คอมเมนต์มาด้วยความสุภาพกันแล้วกันนะครับ ผู้ใดใส่ทางสื่อออนไลน์ ใส่ทางสื่อทางโทรศัพท์จั่งซี้พี่น้องนะครับ ก็ถือว่าให้กำลังใจให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง คือว่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ บ่มีคำว่า 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับทางช่องผมเนาะ ถืกก็คือถืก ผิดก็คือผิดนะครับ ยอมรับว่าถ้าเข้าตัวกลับผมก็ถือว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้าตัวตรงก็ถือว่าตรงๆนะครับ ก็ตามนั้นนะพี่น้องเนาะนะครับ จั่งใดก็ก่อนจะไปดูไปชมกันมาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100 เปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนัก ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่บางคนก็บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ฟังคำเตือนซะก่อนนะครับ เอามาพ้อรูดรีดก็คอมเมนต์มาโลดแหม ด้วยคอมเมนต์แบบบ่สุภาพจั่งซี้ หาลางเทื่อก็ได้ มันก็ โอ้ย ก็หากว่าดอกนะครับ บางคนก็บ่เป็นตาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดก็เพิ่นก็สิรู้จักเจ้าของเพิ่นดอกนะครับ เพิ่นก็รู้ตัวเองเพิ่นเองนะครับ เพราะว่าการคอมเมนต์นะครับ การให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่ ยิ่งให้ยิ่งได้อย่างว่านั่นน่ะนะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่ให้เกียรติผู้อื่น ผู้อื่นก็อาจจะบ่ให้เกียรติเฮาคือกันนะครับ มันเป็นกรรมนะครับ ถือว่าเป็นกรรมนะ ตามภาษาเพิ่นพระเพิ่นว่า <laughs> นะพี่น้องเนาะ เอา ก็บ่ว่ากันนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เพิ่นคอมเมนต์มา ขอบคุณที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งข้อมูลนะครับ สำหรับวันนี้นำแนวทางของเจ๊คำนวณแม่นนะครับ หลุดเด้อพี่น้อง หลุดเต็มๆเลยงวดที่ผ่านมานะครับ ให้มาที่ 036 นะครับ มันออกตัวใดล่ะ มันออก 59 กับ 59 กับ 52 พี่น้อง บ่มี หลุดเลย หลุดตรงๆนะครับพี่น้องเนาะ หลุดเต็มๆ สำหรับงวดที่ผ่านมาของเจ๊คำนวณแม่น งวดนี้แก้มือสิมาบ่พี่น้อง ต้อนรับปีใหม่บ่นะครับ สำหรับเจ๊คำนวณแม่นนะครับ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับ เขียนนอกจอเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เขียนในจอ เพราะว่าเขียนในจอมันบังตาเจ้าของ <laughs> นะครับ <coughs> 2 มกราคมนะครับ 2569 นะครับ เป็นงวดแรกของปี 69 พี่น้องนะครับ งวดที่สิมานี่ งวดที่จะถึงนี่ก็ออกบ่ตรง ธรรมดาสิออกวันที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดแรกของปี 69 นี่ก็สิออกมาในวันที่ 2 มกราคม 2569 พี่น้องนะครับ บาดที่นี่วันที่กลางๆเดือนก็คือวันที่ 17 เด้อพี่น้อง สิบ่ออกตรงวันที่ 16 คือเก่า เพราะว่าวันที่ 16 ตรงกับวันครูเนาะ ก็ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็สูตรบางอาจารย์ก็อาจสิเพี้ยน เพี้ยนก็อาจสิผิดไปก็มีนะครับ ก็คือเว้าคือว่านะพี่น้อง ก็คิดตามสูตร คิดตามสถิติ คิดคำนวณตามสิ่งที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ บ่ได้การันตีว่าสิเข้านะครับ บ่ได้การันตีว่าสิหลุด 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ เอาจั่งใดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่มีผู้ใดสิให้ถืก 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ หากว่าผู้ใดแม่นๆ นะครับ 100 เปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น โอ้ย ผมก็สิเหมารถเหมาเรือไปหาอยู่ดอก <laughs> หมายความว่านะพี่น้องเนาะ คันมันเพิ่นถืกอีหลี แต่ว่ามันก็มีเข้ามีหลุดคือว่านะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้คุยโม้โอ้อวดเด้นะครับ ที่แอดมินเอาลงมานี่ก็เพิ่นก็คิดคำนวณตามสถิติ คิดคำนวณตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่า โอ้ย มันแม่นแล้ว ออกแล้วจั่งเอามาลง เพราะว่ามันบ่แม่นนะครับ แต่ถ้าคลิปของผมหรือว่าถ้าช่องของผมนี่นะครับ สิลงก่อนออก แล้วก็หลังออกก็สิมาซ้ำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ มาย้ำอีกเทื่อหนึ่งนะครับ หลังออกที่ว่าอาจารย์ได้เข้า อาจารย์ได้หลุดจังซี่แหมนะครับ โอ้ คือเป็นจะจ่มแต่บ่นะ บ่ได้จ่มเด้ <laughs> นะครับ เอ้า เบิ่งกันก็แล้วกันนะครับ สำหรับเจ๊คำนวณแม่นนะครับพี่น้องเด้อ งวดนี้นะครับ ให้มาที่นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ให้มาที่เดือนวันที่ 2 มกราคม 2569 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ให้มาที่ 258 สูตรที่ 2 ให้มาที่ 4 กับ 7 นะครับ สูตรจับชุดให้ที่ 24 27 54 57 84 แล้วก็ 87 เด้อพี่น้องเด้อ เจ๊คำนวณแม่นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับ เพิ่นให้มาก็ถือว่าคันเฮาบ่มีแนวทาง เฮาก็งมโข่งเนาะพี่น้องเนาะ หากว่ามีแนวทาง โอ้ มักคือซั่นก็จัดไป แต่พี่น้อง มันก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำทีหนึ่งพี่น้อง บางคนว่า ว้าย อันย้ำออกจากมาเว้า บางคนว่าเนาะนะครับ ก็บ่แม่นนะครับ บ่แม่นนะครับ ก็เพิ่นก็ออกมาลงให้ก่อนอยู่พี่น้อง ลงให้ก่อน หากว่าคลิปใดแอดลงบ่ทัน หรือว่าลงบ่ครบจังซี่ บางเทื่อบางทีแอดก็เว้าให้ฟังอยู่เด้ ว่าลงบ่ครบก็ยอมรับอยู่นะครับ เอ้า อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่นะพี่น้องเนาะนะครับ กดแชร์ไปให้พี่ให้น้องเห็นหลายคู่หลายคนขึ้นกว่าเก่านะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางย้ำอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บางคนปะเตยไปเตเข้ามา โอ้ย อันมันบ่อันดอก เพราะว่า <laughs> อันก็ให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ เบิ่งจนจบนะ สิฮู้จักว่าคำเตือนมันเป็นจั่งใดนะพี่น้องเนาะ คำเตือน คำ เฮาก็บ่ได้การันตีนะแม่พี่น้องนะ เฮาบ่ได้การันตี เฮาบ่ได้ว่า โอ้ย 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ 100 เปอร์เซ็นต์น่ะ อาจารย์เพิ่นว่ามา เฮาก็สิลงไปตามนั้นพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า ไอ้จั่งของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์จั่งซี้แหมพี่น้อง อันนี้มันก็เพิ่นก็เป็นสโลแกนของเพิ่นเนาะ นะครับ คือจั่งใจมักก็จัดไปโลดจั่งซี้ กับสโลแกนของเพิ่นนะครับ ก็เฮาก็ลงไปตาม ลงให้มันครบที่เพิ่นลงมาว่าเด้อพี่น้อง ให้มันจั่งบ่เพี้ยนบ่ผิดนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องนะครับ ขออนุญาตลงไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจั่งค่อยนั่นนะครับ จั่งค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ หากว่าท่านใดนะครับ หรือว่าอาจารย์ท่านใดมีแนวทาง มีข้อมูลอยากแบ่งปันนะครับ อยากมอบความปรารถนาดีนะครับ ทางช่องเฮาก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะครับ เป็นผู้แบ่งปันต่ออีกเทื่อหนึ่งนะครับ แบ่งปันให้พี่ให้น้อง ให้คุณพ่อคุณแม่ ให้เอฟซีแฟนช่องได้เบิ่งกัน ให้เห็นกันหลายๆผู้หลายคนขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกๆข้อมูล ขอบคุณอาจารย์ทุกๆสำนักนะครับ เบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ ย้ำพี่น้อง ย้ำดูๆ เพราะว่าบางคนก็ว่า <laughs> เว้าที่ในสิ่งที่บ่ดีนะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ ที่จริงแอดมินรับได้อยู่ เพราะว่าเป็นคนเป็นสื่อกลางนะพี่น้อง ก็สามารถรับได้ แต่ว่าทางช่องเฮาก็อาจสิบ่เป็นผลดีต่อทางช่องซี้นะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันผู้เพิ่นคอมเมนต์ที่บ่ดีบ่แม่นหยังเด้ เพิ่นก็มีช่องหรือว่ามีข้อมูลมีแนวทางอิหยังประมาณนี้ เพิ่นก็อยากแบบว่าย้านเฮาเด่นดังกว่าเนาะ ที่จริงผมก็บ่อยากเด่นอยากดังปานใดดอกนะ ก็พอประมาณนี้แหละเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เอาพอประมาณนะครับ เพิ่นว่าจงทำตัวอย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน เพิ่นว่านะครับ จงทำตัวอย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน นะครับ อีหลีเด้พี่น้องนะครับ แอดมินก็เอาไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามธรรมดานะครับ คำว่ามันสิรุ่งสิดังอิหยังก็ มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแต่วาสนาดอกพี่น้องเนาะนะครับ จั่งใดก็หาลางเทื่อก็คือเฮาฝันนี่แหละ <laughs> นะครับ ช่องก็ช่องน้อยๆพี่น้อง แล้วบ่ได้ว่าสิแข่งผู้ใดพี่น้องนะครับ บ่ได้แข่งผู้ใด ไปเรื่อยๆ ไปแบบงูจงอาง บ่หือ งูหยัง งูเห่าที่ว่าหมอบๆไปแม่พี่น้องนะครับ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เจ๊คำนวณแม่นเด้อพี่น้องเด้อ ที่แบ่งปันข้อมูลแนวทางมานะครับ ให้มาที่สูตรที่ 1 258 นะครับ สูตรที่ 2 ให้มาที่ 4 กับ 7 นะครับ จับชุดได้ที่ 24 27 54 57 นะครับ แล้วก็ 84 87 นะครับ เจ๊คำนวณแม่นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ย้ำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิว่าซั่นจั่งซี้เด้อ จั่งใดก็ได้ <laughs> นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันที่เพิ่นแบ่งปันมานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเจ๊คำนวณแม่นนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ขอบคุณเอฟซีแฟนช่องที่ติดตามทุกคู่ทุกคนนะครับ วาจาใดคำพูดใดบ่เหมาะสมนะครับ บ่เป็นที่รื่นหู บ่เป็นที่ประทับใจของพี่ของน้อง ก็ต้องขอกราบอภัยมา ณ โอกาสนี้ สำหรับคลิปนี้ ให้เอฟซีแฟนช่องโชคๆหมานๆ เฮงๆรวยๆนะครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมิดสู่ผู้สู่คนในงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 งวดแรกของปี 2569 หมานๆครับผม